วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปพระราชวังเชิญบุญ หวังว่าเราจะอ่านมันถูกนะคะ พระราชวังนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาเวียนนาหรือว่า เมืองหลวงของออสเตรียเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยเนอะเรานั่งรถแท็กซี่กันเนอะไปพระราชวังนี้ไกลไหมกี่นาที
ครึ่งชั่วโมง 30 นาที
30 นาที อ่ะประมาณเนี้ยอ่ะ25แล้วกันเป็นมีนนะคะ แล้วก็พระราชวังนี้เนี่ย แนะนำว่าควรจะซื้อตั๋วก่อนเข้าเนาะ ตั๋วเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบเนาะ มีแบบที่ไปชมสวนกับแบบที่ไปชมพระราชวังนะคะ หรือว่าเราจะซื้อแบบ all in one ก็ได้ ซึ่งสวนที่นี่เนี่ยก็จะมีอยู่5สวนไหม
สี่สวนมันเป็นโซนภายนอก
มันเป็นโซนภายนอกไปอยู่สี่ห้าสวน
สี่
แต่เนื่องด้วยว่าเรามากันในสิ้นฤดูหนาวนะคะ ยังไม่มีใบไม้ให้ดูนะคะ เราก็เลยจะดูกันแค่ในวังเพราะว่าสวนปิด <laughs> อดจ้า ก็ เดี๋ยว เฮ้ย ถึงแล้ว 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 นู่นไกลๆ ถึงแล้ว นี่เราเพิ่งออกมาจากปราสาทเชิญบุญนะคะ แล้วมันก็หนาวมาก ความมีลมนี่ทำให้มันหนาวมากเลยป้าสนุกไหม ข้างในเป็นไงมั่ง
โอ้ข้างในสวยมากครับหยาดเยิ้มหยดย้อย
<laughs> หยาดเยิ้มหยดย้อยเหรอ
มันไม่ใช่ธรรมดาเขาเรียกว่าหยาดเยิ้มหยดย้อย
โอ้โห นี่เราเดินกันไปนานเหมือนกันนะป้า เราเดิน2ชั้นเลยใช่ไหม เราซื้อแกรนทัวร์
ซื้อแกนทัวร์ดูมันทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะ
ซึ่งจริงๆแล้วสวนมันเปิดเนอะ ตอนแรกเราเข้าใจผิดว่าสวนมันไม่เปิด
เออ
แต่ว่า
สวนก็มีดอกไม้แห้งๆ
มัน แห้งๆเนอะป้าเนอะ วันนี้เราก็เลยยังไม่ไปสวนกันนะคะ
เขาดูข้างหลังเขาดูข้างหลัง
ขอดูข้างหลัง
ฉากหลังหน่อยฉากหลังหน่อยโอ้โหสวยมากช้าช้าช้ายกสูงหน่อยยกสูง
นี่
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมาก
ชอบอะไรที่สุดของวังเชิญบุญที่เข้าไปดูเมื่อกี้
การตกแต่งภายในภาพวาดต่างทั้งหลายทั้งปวง และมีภาพวาดอยู่อันนึงที่ไม่เคยเห็นในชีวิตเลยว่าความละเอียด ความเหมือนเสมือนจริง แม่นางอะไรกันไม่รู้อลิซาเบธเนาะ
เออซิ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 สวยไหมซิซิสวยไหม
โอ้โห สวยมากสวยมาก
สวยมาก
โอ้เห็นภาพวาดแล้ว มันนึกถึงว่าศิลปินคนนี้มีความสามารถระดับอัจฉริยะเหมือนกับพวกที่ตรัสรู้ได้เองเลยนะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยนะป๊า
ใช่การวาดภาพได้ขนาดนั้นเห็นผ้าชีฟองลอยออกมาเห็นผ้ากำมะหยี่ที่มันมีความละเอียดอ่อนเหมือนมีขนเล็กๆสะท้อนออกมาเป็นเหลือบๆเป็นภาพวาด
แต่เป็นภาพวาด ที่สวยมาก
สวยมาก
เสียดายเนอะเราไม่ได้ถ่าย
พวกมงกุฎเนี่ยเหมือนแบบ ทองคำแล้วก็จิวเวลรี่ที่มันอยู่บนยอดเนี่ยมันลอยมาเป็นเม็ดๆสุดยอดมากครับ
โอ้ สุดยอดมากเลย เหมือนเรามันดูงานศิลปะนะ มีทั้งบนผ้าใบบนผ้า
โอ้ มันเห็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่ละเอียดอ่อนแบบละเอียดอ่อนเสมือนจริงแบบ
หลายแบบมากๆ
ไม่คาดว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์ทำได้ขนาดนั้น มันคงยังเป็นภาพถ่ายจากของจริงมากกว่า
เสียดายนะ เราไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูเพราะว่าอะไรปะ
เราห้ามถ่ายรูปข้างใน
เขาห้ามถ่ายรูป และนี่ก็คือ คิวเข้าร้านนี้ค่ะทุกคนมันมีอะไรดี มันมีอะไรดี เดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบกัน และก็ถึงเวลา lunch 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 ทานอาหารกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่เซ็นทรัลนะคะ เป็นร้านอาหารออสเตรียแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนแรกมันก็ไม่รู้ว่าร้านเนี้ยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าน้ำหวานกับนิวเนี่ยเป็นคนแนะนำมา แต่พอเรามาถึงแล้วปรากฏว่าคนรอคิวเยอะมาก ยาวออกไปนอกร้านเลยค่ะทุกคน ที่นี่ไม่มีระบบบัตรคิวเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ เราต้องมายืนต่อแถวเอานะคะ แต่ว่า make reservation มาก็ได้นะคะ เข้ามาตรงนี้ก็แอบดูเมนูไปก่อนระหว่างรอป้ากับแม่หิวไหม
ประหยัดปืนบดคอกเลย
แม่หิวไหม
หิว หิวแล้ว ยิ่งมาเห็นร้านยิ่งหิวใหญ่
เดี๋ยวเราจะ รอชิมอาหารเวียนนากัน ร้านนี้นะคะก็ชื่อว่าร้าน Cafe Central นะคะ อยู่ City Center เวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารกันแบบเวียนนาเป็นเนี่ยที่เราสั่ง main course มาเนี่ยก็มีจาน signature ด้วยนะคะ ซึ่งก็คืออันนี้ เรียกว่าอะไรนะพี่นิว Vienna Schnitzel ซึ่งมันคือเป็นเหมือนกับเป็น veal เนอะเป็นลูกวัวแผ่นบางๆ แล้วก็ breaded แล้วก็ทอดป้าป้าลองชิมอันนี้ยังเป็นไงมั่ง
คล้ายหมูอะ
คล้ายๆหมูเหมือนหมูทอดนั่นเองนะคะคล้ายๆทงคัตสึบ้านเรามา
อืม
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหมู เป็นsuckling pig นะคะแล้วก็มีไก่แล้วก็มีไส้กรอกโรงเรียนของหวานเขาค่ะร้านนี้เนี่ยนอกจากทานมาทานอาหารเวียนนาแล้วเนี่ยที่เด็ดอีกอย่างก็คือขนมค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารีบกินอันนี้ดีกว่าเราจะได้กินขนมกันต่อ และแล้วก็ถึงเวลาของ ขนมค่ะทุกคน ขนมแล้วก็กาแฟนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าขนมที่นี่เราสั่งอะไรกันบ้าง เริ่มที่อันแรกวันนี้นะคะ เจ้าของเมนูคือน้ำหวานและน้องนิวนะคะ อันนี้คืออะไรคะทุกคน
อันนี้จะเป็น hazelnut cake นะคะ เมนูนี้นะคะจะมีชื่อว่า Nusskuss
นุสกุสไหนหวานกินซิกินซิกินซิ
โอ้
พูดดังๆหน่อย
มันดูกินยากอ่ะ กินอย่างนี้ก่อนละกันนะ เขาจะมี layer มีหลาย
โอ้น่ากินอ่ะ
layer
มี layer เลย
มีความกรุบๆของเนื้อเค้กด้วย อร่อย recommend ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นของป๊าป๊า อันนี้เนี่ยมันเป็น white chocolate แล้วก็ dark chocolate cake นะคะ มีมูสด้วยนะคะป๊าคือไปยืนเล็งนานมาก นี่มันเค้กอะไรเนี่ยป๊า
อันนี้เป็นเค้กชั้นหนึ่งเลยนะครับ มันอยู่ในตู้แถวหนึ่ง
อ๋อ ก็เลยเป็นเค้กอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของที่นี่ครับ ชิมเลยนะครับ
ครับ
บัดซบอร่อยดีครับ อร่อยมาก อร่อยมาก
และอันนี้ก็คือเมนู Apple Strudel นะคะ Apple Strudel เนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่า must try มาก ๆ เลยนะคะ ถ้ามาที่เวียนนานะคะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆ Apple Pie ที่มี feeling Apple แต่ว่า crust จะไม่หนามากนะคะ เสิร์ฟกับวานิลาซอสก็ได้ หรือจะทานกับ วานิลาไอศครีมก็ได้ โอ้ยมันมีความกรอบครับ อ่ะอร่อย
อร่อยอ่ะ
Signature
มันมี หลากหลายรสเนาะแล้วมันมีกรอบด้วยล่ะ
Thank you.
และมันก็จะมีกาแฟอยู่อย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่เวลาคนเขามาเวียนนาแล้วเขาทานกันเคยเห็นไหมเมนูคาเฟ่เวียนนาอะไรประมาณเนี้ยในนี้เมียวลองสั่งอันนี้ดูเขาบอกว่าเป็น Viennese style coffee นะคะ มันชื่อ Wiener Meringue ถ้าอ่านถูกนะคะแมลงหรือว่าใช่อะไรโอเคเดี๋ยวลองชิมดู ว่ามันเป็นยังไง ก็โอเคนะ โอ้ยแล้วเราก็เดินมาถึงโบสถ์นะเนี่ยแม่ดูโบสถ์ดูโบสถ์โบสถ์สวยไหม
สวยสิคะ
โอ้โหโบสถ์สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะแม่นะ โบสถ์ที่นี่นะคะ มีหลังคาเป็นกระเบื้อง ลายๆแบบนี้นะคะ แปลกดีนะ ไม่เคยเจอ
มันอื้อเลย
เหมือนอึ
เนี่ยจะกินไหวเหรอเนี่ยนี่ด้วย นี่ก็กองนี่ก็กอง สร้างสรรค์มาก
แม่บอกติมแม่บอกขนมเหมือนอึเลยรีบเรียกมาดูใหญ่เลย ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะ ก็คือพระอาทิตย์ตกดินไปเรียบร้อยแล้วอากาศก็คือเย็นลงเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วทุกคนก็คือไม่สู้แล้วบอกว่ากลับบ้านกันเถอะ เดินกลับบ้าน แต่ไม่ยังไหวอยู่นะ ไปเที่ยวต่อคนเดียวดีป่ะ พี่ก้าวมันต้องบ่นแน่เลย เที่ยวคนเดียวนู่นเดินกลับบ้านกันเร็วไม่ไหวแล้ว